สวัสดีครับ ผมตั้มจาก Insure 3D นะครับ ประกันดีตัวแทนดีราคาดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับตัวแผนสุขภาพแผนใหม่ของโตเกียวมารีนนะครับ ที่ชื่อว่าโตเกียว Happy Health ครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับทางคปภ.เนี่ยเขาก็ได้ออกกฎนะครับ ให้บริษัทประกันที่ขายประกันสุขภาพนะครับ ให้ปรับมาตรฐานของตัวประกันสุขภาพของแต่ละบริษัทเนี่ยให้เป็นไปตามมาตรฐาน New Health Standard ของคปภ.นะครับ ซึ่งตัวประกันสุขภาพเองเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นไปตาม หมวดที่คปภ.จัดให้ 13 หมวดมาตรฐานนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับลูกค้านะครับ เพราะว่าสำหรับลูกค้าเองเนี่ยสามารถเอา ประกันสุขภาพของแต่ละบริษัทนะครับมาเปรียบเทียบกันได้ง่ายเลย ซึ่งทางโตเกียวมารีนนะครับก็จริงๆก็ได้มีการเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ1พฤศจิกายนเนี่ยทางโตเกียวมารีนก็ได้เลิกขายตัวแผนประกันสุขภาพแบบเก่าตัว HS2N นะครับคือแผนค่าห้องตัวเก่าเนี่ยครับแล้วเราก็ได้อัปเดตมาเป็นแผนใหม่เป็น HS3N ก็คือตัว Tokyo Happy Health นะครับส่วนตัวเหมาจ่าย Tokyo Good Health เนี่ยทางบริษัทโตเกียวมารีนเนี่ยก็ได้มีการปรับไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งแผนสุขภาพทั้ง 2 แผนของโตเกียวมารีนไม่ว่าจะเป็นตัว Tokyo Good Health หรือตัวใหม่ Tokyo Happy Health นะครับก็เป็นไปตามมาตรฐานใหม่ของคปภ.เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัว Tokyo Good Health เนี่ยผมก็จะไม่ได้พูดถึงนะครับ เพราะว่าผมได้ทำคลิปวิดีโอสำหรับตัว Tokyo Good Health ที่เป็นเหมาจ่ายเนี่ยไว้คลิปก่อนนะครับ สามารถดูได้ตามลิงก์นี้เลยนะครับสำหรับตัวแผนประกันตัว Tokyo Happy Health นะครับก็ได้นำข้อดีที่มีอยู่แล้วนะครับในแผนค่าห้องเดิม HS2N เนี่ย ดึงกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ได้มีการเพิ่มเติม ผลประโยชน์บางจุดนะครับ ให้มันดีมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว HS3N เนี่ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปแล้วก็อะไรที่มันดีขึ้นนะครับสำหรับ ตัวค่าห้องนะครับก็ยังคงเดิมอยู่นะครับ ก็คือว่าแล้วแต่แผนที่เราเลือกนะครับว่าจะเป็นแผน 5,000 7,000 อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับสำหรับเด็กแรกเกิดนะครับ เด็ก 0-5 ขวบเนี้ยทางโตเกียวมารีนก็ได้เพิ่มนะครับในส่วนของแผน 3,000 ค่าห้อง 3,000 นะครับ2นะครับสำหรับหมวด ICU นะครับสำหรับแผนค่าห้องเดิมเนี่ยที่เป็น HS2N เนี่ย ตอนนั้นทางโตเกียวมารีนได้กำหนดไว้ว่าสามารถใช้บริการของ ICU ได้ maximum นะครับเต็มที่ 9 วันนะครับ ตอนนี้ตัวแผนโตเกียว Happy Health นะครับ HS3N นะครับก็ได้เพิ่มจาก 9 เป็น 15 วันครับสำหรับผลประโยชน์ความคุ้มครองด้านจำนวนวันของแผนค่าห้องนะครับ แผนเดิมโตเกียวมารีนให้ 180 วันนะครับ เราก็ยก ผลประโยชน์ตรงนั้นนะครับที่มันดีอยู่แล้วนะครับ มาอยู่ใน HS3N ด้วยนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถเปรียบเทียบได้นะครับว่ากับบริษัทประกันอื่นเนี่ยเขาให้สูงสุดกี่วันนะครับ แต่ทางโตเกียวมารีน Happy Health นะครับก็ให้สูงสุด 180 วันครับสำหรับในหมวดที่ 4 นะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าแพทย์ผ่าตัดนะครับแล้วก็ผู้ช่วยในห้องผ่าตัดนะครับ ในแผน HS2N เนี่ย เราก็มีการแต่เดิมเนี่ยสมมุติว่าเป็นแผนค่าห้อง 5,000 เนี่ยเราจะได้งบประมาณ 100,000 บาทนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีดาวๆแล้วก็มีตารางนะครับว่า ผ่าตัดส่วนไหนนะครับแล้วก็ เบิกได้กี่เปอร์เซ็นต์ของงบ 100,000 นั้นนะครับแต่ใน HS3N เนี่ยได้มีการปรับแล้วนะครับก็คือยกตารางนั้นออกเลยนะครับแล้วก็สมมุติว่า ได้งบ 100,000 เหมือนเดิมนะครับ ใน 100,000 นั้นเนี่ยก็จะไม่มีการดาวๆแล้วนะครับสามารถ ใช้งบ 100,000 นั้นเต็มๆได้เลยนะครับและในหมวด 6 นะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้นะครับก็คือในหมวด 6.2 นะครับตอนนี้เรา ก็คุ้มครองแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ย 6.2 เนี่ยทางบริษัทโตเกียวมารีนก็จะไม่ได้มีความคุ้มครองตรงนี้นะครับแต่ 6.2 ตอนนี้มีแล้วครับและที่พิเศษ อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือในหมวดที่ 10 นะครับทางโตเกียวมารีนเนี่ยก็ได้เพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของความคุ้มครองด้าน เนื้องอกนะครับสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีคำนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากท่าน มีอาการที่เกี่ยวกับเรื่องเนื้องอกเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คุ้มครองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ให้ท่านเห็นว่าตัวแผนโตเกียว Happy Health นะครับ HS3N เนี่ยมันแตกต่างจากตัวแผนค่าห้องเก่าเดิมยังไงนะครับมันมีการเพิ่มเติมผลประโยชน์มีการอัปเกรดอะไรบ้างนะครับหากท่านสนใจที่จะทำตัวแผนนี้นะครับหรือจะเป็นแผนสุขภาพอื่นๆของโตเกียวมารีนนะครับไม่ว่าจะทำให้ลูกหรือตัวท่านเองหรือคนในครอบครัวนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ Line @insure3D นะครับ Line @insure3D ครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับที่รับฟังครับสวัสดีครับ